ตอนนี้ผมมีดิสนะอย่าลืมไปเข้าดิสด้วยนะครับผม นะตอนนี้ เราทำการตั้งค่าหรือตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ อย่าลืมเข้าดิสไปด้วยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไปเลยนะ ก็อย่าลืมด้วยนะ โอเคนะ
นะครับเรามี
ก็สาวแล้ววันนี้ เราก็จะมา รีวิวของที่โดน nerf และโดน buff นะ ก็จะมีหลายอย่างมากนะ แล้วก็ผมก็จะมานั่นด้วยเขาเรียก พามาดูบอสตัวที่เปลี่ยนแปลงนะหรือว่าสถานที่เปลี่ยนแปลงด้วย แน่นอนครับโอเคครับ ดับแรกนะของที่เราจะมาบอกคือของที่เปลี่ยนแปลงคือ ไปนะจักรยานนี่เองนะนี่เปลี่ยนแปลงนะปกติเราจะต้องเดินนะคือตัวเราจะขับจากจักรยานแล้วก็เดินไปเลยนะแต่นี่คือเราจะขี่จักรยานนะดูดิ นะใช่ไหม แล้วก็ที่สำคัญคือจักรยานโดน buff เยอะมาก สามารถพวกตัวละครแซนอะไรเงี้ย พวกเนี้ย มันจะใช้ Buy Time ใช่ไหมเราจะตีมันไม่เข้า แต่เนี้ยถ้าเกิดใช้จักรยานอะ ถึงแม้มันจะใช้ Buy Time มันก็เราก็ตีเข้านะ ใช่ไหม เรื่องที่สำคัญคือจักรยานอะมันเหมือน โดน buff เยอะมากคือว่าเวลาตีเราจะตีรัวๆอย่างนี้เลย นะ จะตีรัวๆอย่างนี้ผมไม่ดูนะ อันนี้ ตี30,000รัวๆนะ โอเคนะแล้วก็ในด้านของอาวุธของ เจ้าไอเออร์เรอร์นะตัวนี้โดน buff แล้วนะ ก็เป็น เท่าไหร่วะ ไหนวะ เออร์เรอร์บัสเตอร์ไหนวะเออร์เรอร์บัสเตอร์เนี่ย ข้างล่าง เนี่ยเออร์เรอร์บัสเตอร์โดน buff มากลายเป็น80,000นะ แล้วก็ในด้านของ อาวุธมีของอันนะก็โดน ก็เหมือนเดิมนะแต่โดน nerf ให้ตีนานขึ้นนะ ปกติประมาณ15นี่20แล้วนะผมนับไปอยู่นะตอนนั้น อันนี้ก็เป็น เคาน์เตอร์โบนของลาบูเลตนะ ก็จะเป็นโดน buff มาอยู่นะ500,000โค้ดโดน น่าจะโดน ก็เลย น่าจะโดน nerf นะในด้านของ เฮด ไม่ใช่น่าจะโดน nerf ในด้านของ speed นะ speed มันน้อยลง และศัตรูทุกตัวนั้น damage เยอะขึ้นเยอะมากนะ damage คูณ2นะจากเดิมแล้ว ทำมันฟาร์มยากขึ้นและส่วนด้านของมีดนี้ที่ผมบอกว่าดีนักดีนะมันก็กากนั่นแหละมันตีสั้นเกินไปนะ ตีดูดิระยะแค่6จะตีโดนที่ไหน นะ แล้วก็ ในด้านของอุปบัตเตอร์แล้วก็ อะไรนะ UPD อุปบัตเตอร์นะโดน nerf นะ จาก damage 300,000อันนี้จะไม่ damage 300,000อ้าว What
อันดับแรกเลยครับแป้ง
Developer shutdown server อ้าว เอาเขา shutdown server กำลังถ่ายคลิปอยู่เลย ไม่ใช่ผมตัดมาตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์มานะ ก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่เซิร์ฟใหม่นะเมื่อกี้ ผู้สร้างเขา shutdown เซิร์ฟเวอร์นะ ก็เงียบสนใจมากเลย แล้วก็นี่คือ อิงเซนไอนะก็กระจอกเดิม แต่ cooldown ไวขึ้นนะ
ระหว่างนี้ก็คือเราก็จะ
แล้วก็ อะไรดี มีอะไรนี่คิวจีวิวนะโดน buff เยอะมาก โดน buff ไป300,000นะ เพราะว่าการหามันคือหายากมาก ต้องไปตีหลายหลายชั่วโมง แล้วสิ่งที่เราได้มา มันไม่คุ้มตามที่เราได้เลยแหละผมก็ว่าอย่างไงแหละแต่มันโดน buff นะ แล้วก็มี King Power ก็โดน nerf อันนี้ buff นะ คอยคิด อันนี้ผมรู้ว่าได้จากตอนไหนนะ แต่มันเป็นอาวุธใหม่ด้วย น่าจะได้จากตอนที่ผมไปตีกับไฮเปอร์ดูแซนะ แล้วก็นี่ไงอันนี้ก็โดน buff เหมือนกัน damage 100,000นะ โดน buff หรือมันอยู่เหลือวะจะไม่ได้นะแล้วพวก skill นี้ก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ cooldown เร็วขึ้นนิดนึงไง ก็ระยะถือว่าไกลมากนะ skill พวกผมที่มี แล้วก็ อ๋อที่มีฟิ โดน nerf นะจากปกติที่ใช้จะฮิวแบบว่า ฮิวแบบเขาเรียก ฮิวได้แบบเต็มเลือดเลย ตอนนี้อยู่ได้แค่999,999นะ แต่ข้อดีของมันคือมันสามารถใช้ได้ตลอดนะ ใช้แล้วต้องรอ cooldown นะ cooldown 55นะถึงจะใช้ได้ต่อนะ ส่วนนี้ยูครึ่งหลอดยู40%นะ ก็ถือว่าดีถ้าเกิดเราเลือดเรียวเยอะนะ จะดีกว่าไอเทมมี่ อะไรสักอย่างเนี่ย นะ แล้วก็ โดน nerf นะยูได้แค่40%นี่ห้าปกติจะเป็น50นะนี่40นะ นะ แล้วก็ cooldown มันนานกว่าไอ้นี่นะ นานกว่านี่ประมาณสองเท่าเลยเกือบสองเท่านะ แล้วใบก็โดนแบบเพิ่มแบบโอ้โห แบบว่า ไอ้เหี้ย <laughs> มันโหดจังวะ นั่นแหละ แล้วผมจะพาไปดูบอสตัวที่เปลี่ยนแปลงนะ เริ่มจาก Error นะ Error ตอนนี้มันจะไม่อยู่ไกลแล้วเราเข้าไปมันจะอยู่ใกล้ๆเราเลย แล้วก็เวลาเข้ามาสามารถเชิญเพื่อนที่สามารถมาสู้กับไอ้พวกนี้ได้นะ ผมใช้จักรยานในการตี จักรยานตอนนี้มีประโยชน์สุดแล้วมีดอัดคือทิ้งไปเลย ผมไม่ใช้แล้วมีดอัดแล้วก็ในด้านของบอส บอสพวกฟาวี่โอเมก้าฟาวี่หรือไม่ก็พวก แอสเรียลดีเมอร์เวอร์ชันร่างสองอะนะ ก็จะโดนเปลี่ยนไปก็จะลูกเล่นก็จะเยอะขึ้นนะ ก็จะยิงแสงจิ้ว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 มากมาย แล้วก็ในด้านของ บอส
เดี๋ยวเกิด
ไม่ใช่ตรงนี้
คนนี่อายุ40 วันนี้เนี่ย
บอสตัวนี้นะ
เป็นการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นการอัพเลเวลมากที่สุดใน
ก็ถูกให้แบบต้องฆ่าสองตัวนี้นะ ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านนะ The Bad Guy นะ
มันคืออะไรบอมนะ
แล้วก็ damage มันก็จะเยอะขึ้นด้วย
สำเร็จรูป
อันนี้ก็เหมือนกันนะ ปกติเราใช้แค่ Battle Point นะต้องใช้เวลแล้วก็ reset นะ
ขั้นตอนทุกอย่างผมบอกไว้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะเนรมิต
G วิวก็เหมือนกันนะ ใช้ เวล Battle Point
ที่มันพิเศษ
เออไม่ใช่ Battle Point ดิ VPB Point เออติดปากมาจากไหนวะ
แก่กับ อันนี้
โอเคนะแล้วก็ตรงนี้นะข้างในก็จะมีสามตัวนะ ผมจำตัวหนึ่งไม่ได้นะแต่เท่าที่รู้คือตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้โดน
อยากรู้ว่าหลัง
buff นะ
นี่คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊วฮ่องกง
ส่วน Epic Sand นะโดน nerf นะ เลือดน้อยลง80ล้านนะเพราะมันยากเกินนะ ของก็ไม่คุ้ม
แน่นๆนะครับ
เหี้ยยากจริง แล้วก็ของแซนน่าจะเป็นแซนฮาโลวีนมันจำไม่ได้ แซนมันจะเป็นแบบแซนละครเยอะเลยโดน buff นะเลือด200เลือด125นะหรือเลือด20ไม่ใช่โอ้โหแบบ buff แบบกระชูดเลยใช่ไหม คือว่าสู้ยากมาก ปกติมันจะเป็นบอสตัวที่สองนะเลือดประมาณ พอๆกับ Epic Sand ตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ตอนนี้โดน buff นะ
เพลินในการกินแบบไม่ต้องกังวล
อันนี้ของอุปนะ
ไร้น้ำมัน
ปกติมันจะเป็นตัวอุปเลยนะ แต่นี้ยังมีอุปแบบลูกอุปเลยหลายอันนะ ก็เพิ่มมาปกนะ
การทำงานแบบระบบ
แล้วก็ในด้านของ
สุกทั่วถึง
เจ้าแม่ทัพไพโอนะตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะ
และตั้งเวลา
คือมันก็เป็นตัวที่ว่า เราแบบตัวที่แบบว่าเก่งกับลาบุเลตอะ
น้ำมัน
เออ
ง่าย
ไฮเปอร์ดูเซนะแนะนำอย่าไปตีเลยดีกว่าจะกากมากนะ ตีไปไม่คุ้มหรอกแต่ถ้าเกิดฟ้าไว้ก็ไปตีได้ใช่ไหม
4 ลิตร
แล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่งอะผมจำไม่ได้ผมต้องวิ่งหาก่อน
รับประกัน
ยิงแซนะตรงนี้ที่ผมอยากหานั่นแหละต้องใช้เวลนะ ปกติมันจะใช้แค่ reset แล้วเข้าไปต่อยได้เลยนะต่อยกับอิงแซนะแต่เราต้องใช้เวลนะเวลนะ
หมด
คือนี้ผมมี13 reset นะ ก็ใกล้จะสู้ได้แล้วนะเดี๋ยวผมทำคลิปด้วยกันนะจะสู้กับอิงแซนะ
ออโต้
<coughs> ก็ตอนนี้
อร่อยกับอาหาร
ยังไม่มีอะไรมากมายนะ ก็ผมแค่มา บอกอาวุธที่โดน nerf และโดน buff นะ ว่าเราควรใช้อันไหนให้คุ้มมากสุดนะ แล้วก็ตรงนี้นะ ก็ เหมือนเดิมเลย แต่แค่ ไออัปเกรดโค้ด บัตเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ ไอโค้ดเนี่ยไอโค้ดที่ผมใช้อยู่เนี่ย
สะดวกไร้กังวล
นั่นแหละ อัปเกรดนะทำให้แบบเพิ่มเลือดเยอะขึ้นนะ อะไรเงี้ยก็ดีนะแนะนำให้ฟาร์ม Battle Point กับ reset ไว้เลยนะ จะได้เอาไปใช้นะ
ราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น
แล้วก็ได้ของ skill นะถ้าเกิดเราใช้ skill ไหนก็จะขึ้นรูปภาพของตัวนั้นเลยนะ ก็จะผมจะใช้ฟิววี่นะ
ธันวาคม 2564
แล้วก็อะไรอีกวะ เอออ๋อ อะไร S ใช่เรียกว่าคอเรียวเออ จะต่อไปในด้านของ Monster Candy นะก็คิวเยอะๆ
มีวิตามิน
แล้วก็ cooldown มี cooldown ด้วยนะ
ใสฉ่ำเด้ง
แล้วก็
รัวๆยอดขายกว่า7ล้าน
อะไรอีกอะ
ซื้อเลยส่งฟรีถึง
อะไรวะ Epic Boat Epic Boat ก็เหมือนเดิม
แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับสอบปากคำผู้ต้องสงสัย
Hardcore อ๋อ Hardcore Game Master โดน buff
ก่อนจะสารภาพว่าอุ้มน้องจีน่า
หรือเปล่า ไม่รู้อะ
อายุเพียงแค่1ขวบ11
โอเคนะ
เดือน
ก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ3
ไว้ว่าผมนะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะถ้าเกิดมีบอสตัวไหนมาอีกนะให้บอกผมด้วยนะ
ของน้องจีน่า
เพราะฉะนั้นผมนั่งผมกำลังฟาร์มเวลอยู่นะก็อย่าลืมไปบอกผมด้วย
หวังว่ามีปาฏิหาริย์
นะเดี๋ยวผม reset เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นไม่ทันนะโอเคนะ
เติมได้ในข่าว
อันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
เป็นต้นไปครับ
ไปแล้ว